สวัสดีชาว Android มือถือ Oppo ทุกท่านนะครับผม วันนี้นะครับ ผมจะมาสอนทุกท่าน สมัคร TikTok ครั้งแรกนะครับผม สำหรับใครที่ไม่มีบัญชี TikTok นะครับ แล้วอยากจะสมัคร TikTok นะครับ เพื่อที่จะได้สะดวกต่อการ กดหัวใจหรือ เพื่อที่จะได้โพสต์วิดีโอลง TikTok นะครับผม ซึ่งแอป TikTok สมัยนี้นะครับ เป็นแอปอันดับหนึ่งเลยนะครับผม ไม่ว่าจะเป็นการไลฟ์สดขายของ ไม่ว่าจะเป็นการโพสต์คลิปนะครับ แอป TikTok นี้นะครับ สามารถทำได้ทุกอย่างในแอปเดียวเลยนะครับผม วันนี้นะครับเลยจะมาสอนการเปิดบัญชี TikTok ครั้งแรกนะครับผม สำหรับผู้ที่ยังไม่มีนะครับผม ขั้นตอนที่1นะครับ ให้จิ้มไปที่แอป TikTok นะครับ จิ้มเข้าไปเลย เมื่อมาหน้านี้นะครับผม ให้กดไปที่เข้าสู่ระบบหรือสมัครนะครับ ต่อมานะครับ TikTok จะถามเราว่าเราจะใช้เบอร์โทรศัพท์หรืออีเมลในการสมัครครั้งนี้นะครับ หรือจะเป็นแอปพลิเคชันต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Facebook Google Line Twitter TalkTalk นะครับผม ในที่นี้นะครับ ผมจะสาธิตเป็นการใช้เบอร์โทรศัพท์นะครับ ในการสมัครครั้งนี้นะครับ ต่อมานะครับผม ให้กดเบอร์โทรศัพท์นะครับ ที่เราต้องการจะสมัคร TikTok นะครับ รอรหัสสักครู่นะครับ แล้วระบบจะรันเองเลยนะครับผม มันจะมีรหัส 6 ตัวเข้ามานะครับผม แล้วโทรศัพท์ของเรานะครับ ก็จะรันให้เองเลยนะครับผม ต่อมานะครับ ระบบนะครับจะให้เราใส่ข้อมูลวันเกิดนะครับผม ให้เราใส่ตามความจริงเลยนะครับผม กดคำว่าถัดไปนะครับ เมื่อมาหน้านี้นะครับ TikTok นะครับจะให้เราสร้างรหัสผ่านนะครับผม แนะนำนะครับต้องสร้างรหัสผ่านที่มันจำง่ายๆนะครับ แล้วรัดกุมด้วยนะครับผม เช่น มีตัวอักษรภาษาอังกฤษ1ตัวนะครับ หรือตัวเลขปะปนกันนะครับผม เพื่อที่จะได้คาดเดายากนะครับผม เพราะทุกวันนี้แฮกเกอร์เยอะมากๆเลยนะครับผม เราต้องระวังนะครับ ผมจะยกตัวอย่างให้ทุกท่านดูนะครับผมในการตั้งรหัสนะครับ ผมจะตั้งเป็นง่ายๆ เช่น home นะครับ HOME4711 นะครับผม เห็นไหมครับ ตอนนี้ยังกดถัดไปไม่ได้นะครับผม เนื่องจากว่า TikTok นะครับบังคับให้เราใส่อักขระพิเศษด้วยนะครับผม เพื่อที่จะได้คาดเดายากต่อแฮกเกอร์นะครับผม เห็นไหมครับ ผมใส่ตัวภาษาอังกฤษแล้วก็ตัวเลขนะครับ ระบบก็ยังไม่ให้กดถัดไปนะครับผม TikTok จึงให้ใช้อักขระพิเศษนะครับ ให้กดมาที่รูปตัวเลขนะครับผม มุมซ้ายล่างนะครับ มันจะมีอักขระมากมายนะครับ ให้เราเลือกอันใดอันหนึ่งนะครับ ในที่นี้นะครับ ผมจะสาธิตเป็นการเลือก ตัวแอดนะครับกดเข้าไปเลย กดเข้าไปเลย เห็นไหมครับ เมื่อเราเลือกอักขระเห็นไหมครับ เมื่อเราเลือกอักขระพิเศษเสร็จนะครับ เราจะกดถัดไปได้นะครับ แนะนำนะครับผม ถ้ากลัวลืมรหัสผ่านนะครับ ให้แคปไว้เลยนะครับ ในที่นี้ผมจะแคปเลยนะครับ แคปหน้าจอเลยนะครับผม ถ้าเป็น Oppo Reno นะครับ หรือ Oppo รุ่นต่างๆนะครับ ส่วนใหญ่จะแคปโดยวิธีกดปุ่มล็อกหน้าจอพร้อมปุ่มลดเสียงนะครับ กดแชร์เลย แคปเรียบร้อยนะครับผมการลืมนะครับ เมื่อเราลืมนะครับ เราสามารถมากดดูในแกลเลอรี่ได้นะครับผม เรียบร้อยนะครับ กดถัดไปนะครับ หลังจากนั้นนะครับ TikTok จะให้เราสร้างชื่อผู้ใช้งานนะครับผม ซึ่งหน้านี้นะครับผม ซึ่งผมจะตั้งแบบง่ายๆเลยนะครับผม ชื่อนะครับ สมัครเสร็จแล้วสามารถเข้าไปเปลี่ยนชื่อได้ที่หน้าโปรไฟล์ได้เลยนะครับผม ในที่นี้นะครับ TikTok จะให้เราสร้างชื่อไว้ก่อนนะครับผม ผมจะสร้างชื่อง่ายๆเลยนะครับผม Home เหมือนเดิมนะครับ Home 4711 อย่างนี้นะครับผม เห็นไหมครับ เมื่อเราสร้างเสร็จแล้วนะครับ ให้กดคำว่าสมัครสมาชิกนะครับผม และ TikTok จะถามนะครับว่าอนุญาตให้ TikTok เข้าถึงรายชื่อติดต่อหรือไม่นะครับ ในที่นี้นะครับ TikTok จะดึงดูดผู้ใช้ TikTok เหมือนเรานะครับ ที่อยู่ในรายชื่อเบอร์โทรศัพท์ของเรานะครับ ไม่ว่าจะเป็นเบอร์พ่อเบอร์แม่นะครับ ถ้าพ่อแม่เราเล่น TikTok นะครับ TikTok ก็จะดึงพ่อดึงแม่เรา ก็จะเปิดการมองเห็น Account พ่อกับแม่เรานะครับผม และจะสะดวกต่อการแนะนำเพื่อนใน TikTok นะครับผม เมื่อเรากดอนุญาตนะครับ ในที่นี้ผมจะกดอนุญาตให้ดูเลยนะครับผม เรียบร้อยนะครับผม TikTok ก็จะขึ้นนโยบายต่างๆ มาให้เราอ่านนะครับ เราสามารถกดเข้าไปอ่านได้นะครับผม ในที่นี้ผมจะกดคำว่าตกลงก่อนนะครับ เพื่อข้ามนะครับ เรียบร้อยนะครับผม เรียบร้อยนะครับผม เราไปเช็คที่หน้าโปรไฟล์เราได้เลยนะครับผมจิ้มไปที่หน้าโปรไฟล์ข้างล่างนี้ได้นะครับ เมื่อเราจิ้มที่หน้าโปรไฟล์นะครับ ระบบก็จะมาหน้านี้นะครับผม และระบบจะถามเราว่า เรากำลังเปลี่ยนข้อกำหนดชื่อผู้ใช้งานของเรา และชื่อผู้ใช้งานนี้จะไม่สามารถใช้งานได้อีกต่อไป ให้อัปเดตชื่อผู้ใช้งานของคุณ ก่อนที่จะกดใหม่จะมีผลใช้บังคับนะครับ ก็คือว่าตอนนี้ TikTok นะครับ จะให้เราเปลี่ยนชื่อนะครับ ก็คือตอนนี้นะครับ TikTok นะครับ จะให้เราอัปเดตชื่อนะครับ หลังจากเราสมัครเสร็จแล้วนะครับ ซึ่งตอนนี้เราสมัครเสร็จแล้วนะครับ แต่ TikTok นะครับจะให้เราเปลี่ยนชื่อใหม่นะครับผม เราก็เลือกเปลี่ยนได้เลย ตามใจชอบได้เลยนะครับ เปลี่ยนไว้ก่อนนะครับผม เรียบร้อยนะครับ เมื่อเราป้อนชื่อผู้ใช้เสร็จแล้วนะครับ ให้เรากดคำว่าอัปเดตนะครับผม หรือถ้าใครยังไม่พร้อมที่จะเปลี่ยนชื่อตอนนี้นะครับผม ให้กดคำว่าไม่ใช่ตอนนี้นะครับ เรียบร้อยนะครับผม TikTok นะครับผมก็จะให้เราใส่รูปโปรไฟล์นะครับ ตรงรูปกล้องนี้เลยนะครับผม กดเพิ่มนะครับ เพื่อใส่รูปโปรไฟล์ของเรานะครับผม เลือกจากแกลเลอรี่นะครับ อนุญาตนะครับ ก็ชื่นมาหน้าตาแบบนี้เลยครับผม เลือกรูปโปรไฟล์ของเรานะครับ เมื่อเราเลือกรูปโปรไฟล์เสร็จแล้วนะครับ ผมให้กดคำว่าบันทึกนะครับปึ๊บ เรียบร้อยนะครับผม เท่านี้นะครับผมก็จะเป็นการสร้าง Account หรือว่าเป็นการเปิดบัญชี TikTok ใหม่นะครับผมสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับผมฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์ด้วยนะครับ หากมีข้อสงสัยประการใดคอมเมนต์ไว้ที่ด้านล่างคลิปนี้ได้เลยนะครับผม วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ